ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิวนะกานาโชนะครับผม กานาโชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ โอเค โอเค กานาโชนะฮะ มาอาร์เจนตินาว่ะ นะอาร์เจนตินาอายุ เท่าไหร่เนี่ย 18 ปีเท่านั้นนะครับผม มันเป็นตัวเก่าเก่าแบบเก่ากึกเหมือนกันนะ คือมานานมากแล้วสำหรับกานาโชเนี่ยนานเลยนะ แล้วก็เพิ่งเอามาให้เปิดใหม่ใน encored Star part 2นะครับผม อันนี้ของ part 2นะ stat ก็เกมรุก 77 ball control 79 เลี้ยงบอล 83 และบอลกับตัว 76 ส่งสั้น 72 นะจบสกอร์ 76 ผู้ต้องเตะ 73 ความโค้ง 76 จริงไม่ได้เยอะเลยนะ speed 87 speed ต้น 90 อาจจะได้ตรงนี้ อาจจะได้เรื่องความเร็วกานาโชนะ balance 89 stamina 79 นะครับผม overall 90 ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ skill ไม่เยอะมีปั่นโค้ง ยิงแล้วไม่ต้องจับบอลแล้วก็super sub นะมันก็อย่างว่าแหละดาวรุ่งนะดาวรุ่งแต่เคยติดทีมฟีเจอร์เขียวเนี่ยก็ถือว่าสุดอยู่นะ LWF 90 boost ได้ 93 แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่าค่าพลังที่ ดูๆแล้วเนี่ยมันได้แค่ความเร็ว แต่ความเร็วมันก็ไม่ได้จัดมากด้วยนะ ไม่ได้จัดมาก แต่ก็ต้องลองดูนะครับผมสำหรับกานาโชนะฮะไปลงสนามดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเคผมมา
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
เกม แรกสำหรับ กานาโชนะครับ ผม คนนี้เจ็มไหม
Conditions absolutely beautiful.
นะน่าจะเจ็มอยู่นะ
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
น่าจะเจ็มอยู่นะ ก็เล่นมา บ้างนะไม่ใช่ว่าไม่เล่นเล่นมาบ้างนะครับผม
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
โอเค กานาโช มา เกม แรกนะครับผม
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
เกมแรก เป็น ฟีเจอร์เก่าเอามาเล่า ใหม่
It surely must be.
นะได้บอลครั้งแรกฮะ จ่ายออกมา
One glance and you know where we are.
แทงไป กานาโช กานา โช
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
skill เข้าใน แต่ skill พวก ความสามารถเฉพาะตัวอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้เยอะไง
And boy, does it add to the...
นะ
Did just miss it.
ทีเอ็มบัปเป้ฮะ
They are up and running already.
ไม่ถึงลูกนี้ ปั๊มมาได้กานาโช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  พยายามจะเวก ยังได้อยู่ เปิดเข้าในเรียบร้อยโอ้โหได้ assist ว่ะ เอาดีนะครับผมพยายาม เบียดบัง
With him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
ผมทองด้วยนะ ผมสี ทองด้วยนะ กานาโช นะไอหัวทองนะครับผมเอ็มบัปเป้ฮะ
Simple, certain. Yeah, he makes those runs with
พลิก แทงไปกานาโช
great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
ดึงมา ความพริ้วยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ได้ดีมากนะ นะฮะทีเอ็มบัปเป้ ยกมาให้กานาโชไม่ถึงนะครับผมลูกนี้กานาโชฝั่งนี้ฮะกานาโชมี skill ปั่นโค้ง จะเข้าอยู่แล้วนะครับผม ปั่นด้วยซ้ายลูก นี้นะ
What a cracking save from the keeper.
แม่
That may turn out to be a pivotal moment.
จะเข้าอยู่ แล้วกันนาโชนะฮะ น่าเสียดายปะ เบอร์เข็มครับผมให้เอ็มบัปเป้
Certainly sturdy. Now it's Mbappe.
ไปให้กรานาโชฝั่งนี้โอ้โหลูกนี้ต้องได้
Slips one in. Picked out brilliantly.
ดิครับมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะนะครับผมลูกนี้มาแล้วว่ะยิงไป1ลูกนะครับผมสวยๆไปดีนะฮะ
That looks like a preconceived plan.
โอ้โหมา เล่นได้เฉย
Win the ball and then unleash.
นะดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่เล่นได้เฉย มากานาโช
So that's two now without reply.
แอสซิสต์1 แล้วก็ยิง 1เอ็มบัปเป้เหมือนเดิม
Promising, but it's fizzled out into nothing.
พลิ ก กานาโชฝั่งนี้ไป
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
ทันมั้ย น่า ไม่ทัน เฉยเลยวะ โอ้โห คือนิดเดียวจริงๆไม่ทันเอาได้มาอย่างนี้ได้มาอย่างนี้แหลกนิดหน่อยปั่นเหมือนเดิมโอ้ย
It's bounced back off the post.
นะความโค้งมันไม่เยอะนะครับผม
And collective relief
แม่ปั่น ลูกนี้เสียดายฮะ
etched on the faces of the defenders.
เช็ด เสามัน ดูเสานอก ไง
That's what all good teams do these days.
นะครับผม เปะฮะ
Now it's Mbappe.
ปัปเป้ฮะปัปเป้ฮะให้กานาโชฝั่งนี้เหมือนเดิม ล็อกพลิก
Got a sight of goal here.
เข้าใน ไม่ได้ปัปเป้ฮะยกไปให้กานาโช ฝั่งนี้
Over to the left.
กานาโช
He's in space and looking for options.
เปิดกลับคืนไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวนะครับผมเปรีฮะกานาโชคืนเปรี
Now it's Pedri.
รอยกไปให้คานเจโล
The danger is cut out.
ยังไม่ได้ปะ ปั๊มมาได้อยู่ เหล็กเหล็กเหล็กอย่าบอกนะไม่หลุด
Two added minutes has been indicated.
แหมกานาโชฮะ โอ้โห skill ไม่เยอะนะครับผมโอ้โหมันเหล็กจังอะโอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผม
Are up.
ยิง1แอสซิสต์1 สำหรับกานาโช
Easier 1, 2, 3.
นะ ครับถือว่าเจ่มอยู่นะ
It really has been that straightforward
ถือว่าเจ่มเลย นะ ครับผมอาจจะไม่
halfway through the match,
ได้แบบ ครองบอลดี
no doubt to suggest that much will change
มาก นะฮะแต่มันยืนถูก
the second half.
ที่ถูกเวลาเหมือนกันนะ
This looks
ยืนถูกที่ถูกเวลา
well and truly sewn up already, Peter, but please feel free to forget what I've just said
ความเร็วสปีดต้นถือว่า จัด นะครับผมเรื่องยิงผมว่ามัน ก็ยังไม่ได้คมมากนะ
if there's a spectacular turnaround.
โอกาส เข้ามันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ถ้าแบบเน้นๆบรรจงหน่อยก็มีสิทธิ์เข้าได้เหมือน
Game peppered with goals.
กันถึงก่อน ถึงก่อน
You can't help feeling that the second half will
ถึงก่อน ปั่นเห็นไหมมัน คือ
It goes to show he is human after all.
มันไม่ได้ คมมากแต่โอกาสมันก็ เยอะ
Well, talking about a man on a mission, that's a super effort.
นะครับผมโอกาสมันก็เยอะแต่ลูก เนี้ยถ้าเป็นคนอื่นคือเข้าแล้วยังไงก็เข้านะและกดปั่นโค้งด้วยนะครับผมแต่ค่าพลังจบสกอร์มันไม่ได้เยอะไงนะครับผมแต่โอกาสมันเยอะ นะโอกาสที่จะได้ยิงอ่ะมันก็เยอะนะครับผมด้วยความเร็วด้วยอะไรหลายอย่างนะมา ที่กานาโชครับผม
And the counter is on.
มีการแหลกนิดหน่อยนะปะเป้
Now it's Mbappe.
ไปยกข้ามฟากบอลถึง ลงสวยลูก นี้ลอง
He's found a way through.
ปั่นอีกทีโอ้โหชนเสา ความ โค้งไม่
Loose pass, and they could be in.
พอนะครับผมชนเสาฮะ กานาโช ดึงพลิกพลิก ความพริ้วมันก็ไม่ได้เยอะโอ้โหเหล็กว่ะ ปะเป้ครับผม
Mbappe.
ให้ กานาโช
Played out to the left flank.
กานาโชกานาโช
He is through here.
ต้องได้โอ้โหไม่เข้าอีกชนเสารอบที่3บวกเลย ที่กานาโชครับผม stamina หมดเหมือนกันนะ
And an eye now for the hat-trick.
หมดเหมือนกันนะไปได้
Things looking so easy, almost too easy here.
กระชาก ได้ กระชาก ได้จ่ายเข้าในคาชิโร่โอ้โหกลับตัวยิงเฉย
Shot a goal!
เนี่ยกานาโชครับผมมา ไปยังไงวะเนี่ยกานาโชเหมือน เดิม
Incisive, the type of move to please any coach.
ดึงกันมา ดึงกันมา
That is lovely.
ไปโอ้โหลูกนี้เปิดขึ้นโมงโอ้โหเบามาก นะฮะโอเคจบเกม แรกนะครับผม
And that's it. A demolition, destruction, annihilation.
โดดเด่นมากในเกมนี้
They simply ran away with it.
ยิง1 assist 1 แล้วก็อีก3 เสา
Picking up the man of the match award, and no surprise there.
พยายาม ปั่นคือโอกาสเยอะมากนะ หาโอกาสยิงได้เยอะมากแต่ ไม่เข้าว่ะ
Well, draw Jim, what are you thinking?
นะความคมมัน ยังไม่เยอะ
Yeah, we knew there was a sizable gap in the quality of both squads, and the story was told in
นะครับ ผม ความคมมันยังไม่ เยอะ นะ ได้ไป 7.5 ในเกมนี้นะได้ไป
predictable fashion.
7.5 ก็ถือว่าเล่นดีพอ สมควรนะ
For me to say thanks to Jim for his wisdom
เล่นดีพอ สมควรนะลูกนี้ลูกเปิดนะ
and to wish you all a very good evening.
เปิดให้เอเป้นะโอ้โหคือตอนแรกมันเสียบอลแล้วแต่ก็เอาบอลมาได้เปิดด้วยซ้ายโอ้โหแม่นๆเลยนะเปิดแม่นเฉยเลย นะกานาโชเวอร์ชันนี้แต่สองสั้นมันจะดีกว่านะจริง นะโอเค เรียบร้อย แล้วก็มีลูกยิงเองด้วยนะครับผม น่าจะเป็นลูกนี้เปดีจ่ายให้นะไปนี่ลูกโผล่คือมาอย่างเงี้ยโอกาสเข้าสูงปึ๊บ เรียบร้อย แต่ก็ชนเสาไปเยอะเหมือนกันนะ โอเคเกมแรกผ่านไปไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะโอเคผม มา
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
เกมที่ 2 สำหรับกานาโช นะครับเกมแรกทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ
Conditions absolutely
แอสซิสต์1 ยิง1และเปิดแม่นเฉย
beautiful, perfect for the beautiful game.
เลย
Temperatures are kind as well.
นะโอเค เกมนี้เกม ที่
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated.
2นะครับผมจะเล่น ดีเหมือนเกม แรกหรือเปล่ามา ที่กานาโชฮะ
Is the hot ticket going around in this neck of the woods?
กานาโชกระชากไป
It surely must be.
จะหลุดอยู่แล้ว ยังได้อยู่นะครับผมเปลี่ยนดีฮะยกข้ามฟากมาฝั่งนี้ไม่ถึงกานาโชฮะกานาโช
Oh, that's a key interception.
จ่ายเพื่อนก่อนแล้วกัน เพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อนก่อนแล้วกัน
And it's Cancelo. Nice little ball through.
มาที่กานาโช
Played out to the left flank.
ยกให้เป้แม่ยัง ไม่แม่น
And it's kept out by a stubborn defence.
นะฮะ ยังไม่แม่น ล้ำหน้าหรือเปล่าลูกนี้ไม่ล้ำเอาล้ำไปแล้วนะกานา
Position.
โชเป้ฮะ
Assistant referee needed to be greater than the obstacle he was faced with.
ไปให้กานาโชฝั่งนี้โอ้ โหโล่งๆโล่งๆแต่จะไปได้ถึงยิงหรือเปล่าเข้าในป่านโค้ง
That wasn't. He's got away. Shapes to shoot!
ติดฉลับ ด้วยนะ
Now, who's going to be first to this?
แม่โอกาสอย่างนี้เริ่ม มาแล้ว
That would have been some goal.
นะโอกาส แบบยืนโล่งๆคนเดียวเนี่ย
Well,
เป้ฮะ เป้ยกให้เหมือนเดิมเลย
Mbappe,
มา
out to the left it goes.
วิ่งแข่งกัน วิ่งแข่งกัน
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind.
ถึงก่ อนแต่กูเด้มันแข็ง โอ้โห เบอร์บางว่ะค่อนข้างบางนะเจอกระแทกนิดเดียวมัน เสียหลักเหมือน กันนะกานาโชค่อนข้าง
Well the ball there.
บางเลยฮะที่เปดีครับผม
Efforts are Mbappe. Chance to break.
กานาโชโอ้โห
That's been intercepted.
คนดักเก่งก็เก่งเหลือเกินนะฮะเป้ครับผม เป้โอ้โหไปทางไหนดี
Mbappe receives it in a good position here.
มาฝั่งนี้กานา โชละกันนะฮะโอกาสเยอะ
Almost halfway and still no goals.
เข้า ในแทงให้ปะเป้โอ้โห
That's an excellent interception.
นะเห็นช่องนะครับผมแต่ยังไม่หลุดนะปะเป้เหมือนเดิม
Now it's Mbappe.
ตรงกลางเปดีให้กานาโชฝั่งนี้
Quite squeezed that one through.
คานเชโลถึงก่อนนะฮะ โอเคจบเกมครึ่ง แรกนะครับผม
Half-time whistle goes. So the other team has broken through,
นะก็ ยัง ทำอะไรกันไม่ได้นะครับบอลไม่ ค่อยถึง
certainly not the want of trying.
เกมตึงๆ
It's been an interesting game up to now,
นะแต่มีโอกาสได้ยิงหนึ่งครั้งแต่ติดฉลับ
but still goalless.
สำหรับกานาโชนะก็ถือว่าเป็น ตัวที่
Talking over the first 45 minutes.
ไม่ได้เร็วมากนะแต่ว่ามันยืนตำแหน่งดี
Well, there's no real threat in the first half. I think it's been a magnificent team effort.
นะสำหรับเด็กปั้น แมนยูคนนี้
The work rate has been superb.
นะโอเค ต่อเกมครึ่งหลังกันนะสำหรับกานา
Very, very organised.
โช
Interesting half,
นะ เด็กปั้นแมนยู
just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to back underway here.
มา นะไปยก ให้เหมือนเดิมเลย ว่าแต่โล่งจริง
Well, that first 45 minutes
นะ ถึงก่อน
didn't deliver as we'd hoped.
ถึงก่อนก็ จริงแต่ผมว่าเลี้ยงบอลมันอาจจะยังไม่
Lots of effort, but a lack of quality with the finishing has left us hoping that.
ได้ดีมาก นะ กานาโชฮะ คืน
Pedri.
แทงลูกนี้ได้เปิดแน่แน่ละหนึ่ง เข้ามือฮะ
Marcelo.
กานาโชคืน
Passing is crisp and sharp.
ไปโอ้ โห
That's been cut out, well played.
จะหลุดอยู่แล้วแหมเชื่อมเกมกันดีแล้วแต่
They can counter here.
หลังเขาก็แน่นอะ กานาโชฮะถึงก่อนหรือเปล่าอ่ะถึงก่อนโอ้
Over to the left.
โห
Fair tumble under that challenge.
เจอชนล้มไปเลยฮะ กานาโชไป
Well, they could break here.
คืนกานาโชแอมปัปเป้คนเดียวยิง เสานะครับผมโอ้โหน่าเสียดายฮะ
Albeit perhaps momentary.
เต็มเสาไปเลย
João Cancelo
กานาโชมา กานาโช
gets into some space.
เปิดย้อยๆ น่าเสียดายครับผมเป้ยิงชนเสาฮะแต่ยิงยากพอสมควร
And that should be the keeper's.
อ้าวหลุดเฉยเลย นะเกมนี้หลุดเฉยนะเล่นได้แป๊บเดียวนะครับผมแต่ที่เห็นชัดๆนะผมว่าการยืนตำแหน่งการวิ่งขึ้นข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคือวิ่งเข้ากรอบเขตโทษอะทำได้ค่อนข้างดีนะแต่เรื่องการยิงเนี่ยผมว่ามันอาจจะยังคมไม่ได้มากนะอาจจะยังคมไม่มากความเร็วก็ถือว่าโอเคนะความเร็วผมว่า มันก็ไม่ได้แย่นะความเร็วโอเคแต่บางมาหน่อย <laughs> โดนเบียดเสียเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรเลยโดนเบียดเสียเลย นะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะสำหรับเด็กปั้นแมนยูกานาโชนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเนี่ยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's